เพราะว่าลูกหน้าบังต้องลอยข้ามหัวมาเฉือนๆนะ ปังโอ้โห ดูนะครับพี่บอลลอยมา ป๊อก ยังเหลืออีก ตีซ้าย ตีหงายมือตีครับพี่ไก่ ต้มโอ้ยังอยู่ไม่ตายครับหงายมือตี ถ้าจอดมาเป็นเรื่อง จอดมาเป็นเรื่องครับไม่จอดครับโดนเต็มเม็ดดูนะครับป๊อกจะ ใสใส ป๊อกโอ้ได้3แต่ให้ดูพี่พลตี จอดโอ้โหจริงๆด้วยฮะทีมเดียวกันเขาบอกว่าไม่ต้องตีจอดนะจะดูเขาจะเชื่อไหมเขาจะเชื่อไหม เขาไม่เชื่อมือตี ป๊อก ตายครับ นักกีฬาก็บอกไม่ตายผมแหกปากไปแล้วว่าตายครับเดี๋ยวก็โต๊ะลูกนี้ครับหงายมือตีลูกเดียวย้อยป๊อกอุ้ยจอดครับ สุดยอด ป๊อก เต็มเม็ดเลย ดูซ้ายซ้ายครับลอยลูกมาป๊อกจอดง่ายจอดครับตี นี่คือหงายมือตี เต็มตัว ปัง ไปซ้ายครับ ซ้ายมากับ หงายมือตีนะครับ ดูฮะ ตีหงายมือคนเดียวครับจอดครับ อันดูนะหน่อยปั้งอุ้ยจอดเลยครับลูกนี้จอดสวยดูพี่ไก่ตีครับตีแบบหงายมือครับ ดูนะครับพี่ไก่เตรียมลอยมา ปั้งโอ้แกนออก
มันแรง
พี่พลจะตี
มันส่ง ต้องแบบไม่ถึง
อ๋อหายไปดำก็มาเปลี่ยนครับพอพี่พลตีถูกตรงนี้แต้มโกยเลยนะครับรอบนี้ ปั้งจอดไม่จอดนะ ไก่เตรียมลอยลูกมา ลอยปั้ง โดนเต็มเม็ดเลย พี่ไก่ตีเหมือนถ้าโดนแก่นเหมือนจะออกด้วยนะครับ ลอยปั้ง ดูนะครับปลาหลามไหมอายุเยอะที่สุดในสนามนะครับ78 ปี พี่น้องเข้าเปลี่ยนครับลูกนี้ มาดูนะครับ คู่นี้ใครชนะเข้ารอบนะครับ ดูปลาหลามจะเข้ามา เข้ามาแล้วโอ้โหชนลูกล่างเกือบ2นะแต้มเดียว ดู พี่ไก่ตีโดนตรงนี้ ตีดีครับตรงนี้ ป๊อกจะเข้ามาคุม ดูนะครับ โอ้ลูกนี้เห็นมาเปลี่ยนนะแลบลิ้นชิบๆมา นิดหนึ่ง ดูพี่ไก่จะตีครับลุงนี้ หายมือตีบังหลุดนิดหนึ่ง
อะไรวะเนี่ยเขามาสวมอะไรวะ
เขามาสวมเหล็กนะกลัวคนเหยียบ
ทำไมก็ได้มันร่วงหมดเลย
หมึกมาแล้วครับ ปู้ เข้าสวยครับ ดูนะครับพี่บนเตรียมตีครับลูกนี้ ที่ซ้ายมหากาพย์ ปล่อยลูกมาป้อง หวานเขี่ยเข้าเลย เหมือนสองอ่ะ ตีลูกนี้เหมือนถ้าโดนแก่นเหมือนจะออกด้วยนะครับ ปล่อยป้อง ดูครับปลาหลามเข้ามาเกือบเปลี่ยนนะ นิดนึง ปลาหลามเข้ามาชน อุ้ยกาชนลูกบนด้วยมั้งเท่าที่เห็นโยน นะครับตีไก่ไปมีซ้ายป้อง
เอาสวัสดีครับโหได้ยินเสียง
โยพี่หมึกจะเข้าคุมนะครับลุง โอ้หมึกก็เข้าหลุดครับลุง มันระยะดีมาก ที่หลังคานมาเลยนะ แซวพี่จุ๋ม
ก็ตีแกนออกมาฝั่งนี้ตีที่ได้สามเนี่ย
นะครับพอพี่บนตีถูกเนี่ยแต้มโกยเลยนะครับรอบนี้
สาม
ต้องจอดไม่จอดเต็มมากเลย พี่ไก่เหลือลูกนึง ดูพี่ไก่เข้ามา ซุกมุมไหน ไก่มาบ๊บ ไม่ถึง พี่น้องได้หนึ่งแล้ว
มาหาลูกเราป่ะ หลุดไปไหมมาหาลูกเราเนี่ย
ดูพี่น้องเข้าแล้ว โอ้หลุดครับลูกนี้มันวิ่งแรงเกิน อันนี้เล่นหัวที่2ครับยัง 0-0 อยู่เพราะหัวแรกแก่นดอกไม่มีใครได้แต้ม ป๊อกเข้ามา2แต้ม ติดขาว
ขาวไปเดียว ขาวที่ขาวเลย เออที่ขาวนับสอง ที่ขาวไปเดียวพอ
ดูนะครับ พี่พลจะตี
ต้องแบบไม่ถึง
อ้าวหายไปดำเข้ามาเปลี่ยน
ลูกขาวออกไปลูกดำเข้ามาเปลี่ยน ผมพูดอยู่
ป๊อกจะตีครับลุง ดูสถานการณ์ ป๊อกโอ้โห กลายเป็นป้าหลาบได้แต้มครับ ป้าหลาบเข้าดีด้วยป้ารำเด็กหญิงวัย78ขวบ ดูพี่น้องจะเข้ามาเปลี่ยนไหม พี่น้องเข้ามาป๊บ เปลี่ยนครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แต่ฝั่งนู้นเขายาวจริงนะมันเอียงยังไงก็ไม่รู้
ปลาลำก็มา เกือบนะ หมึกจะเข้ามาคุม หมึกมีลูกปลาลำนะโอ้ชนออกสวยมากครับ ข้างล่างได้แล้วครับ ดูพี่น้องจะเข้าครับ โอ้แรงอยู่ ไม่เปลี่ยนนะ ดูป๊อกจะแก้สถานการณ์ครับ จะลากกันได้หรือไม่ดูนะครับ ป๊อกเข้ามา ลักโอ้โห เปลี่ยนนะครับ ลูกนี้ต้องดูพี่ไก่ตีครับตีแบบหงายมือครับ ดูนะครับพี่ไก่เตรียมลอยมา ป้อง แกนออกจริงด้วยไม่ได้ดูพี่น้องจะเข้าเปลี่ยนพระหลามไหม สวย
ระวังหลังเด้อ
มาดูพี่ไก่อย่าตี ดูนะหน่อยป้องอุ้ยจอดเลยครับลงจอดสวย
ทีมที่สองนะครับ เมืองทองทีมที่สอง 99สระบุรี
ดูพี่น้องจะเข้ามา ชุบ พี่น้องก็เข้าเปลี่ยนอีกลูกแล้ว ตอนนี้ให้ปลาหลามเข้ามา ปุ๊บ เขี่ยจันเขี่ยเปลี่ยนเหมือนกัน
ไปช่วยทีมบ้างไหมเนี่ย
ดูพี่ไก่จะตี หงายมือตีครับ ดูฮะ ตีหงายมือคนเดียวครับจอดครับ ดูป๊อก ป๊อกเข้าเปลี่ยนไหม ปุ๊บไม่เปลี่ยนครับแพ้บนครับแพ้สองด้วยมั้งครับ แพ้สอง โอ้ตีเปลี่ยนเหมือนกัน สวัสดีครับแม็ก ไม่ได้เล่นเหรอ พี่พลจะตีครับนี่ก็อีซ้ายครับ
เนี่ยตกต่ำเลย
ซ้ายมากับ มา มันจอดอยู่แต่ว่ามันสกรูไกลมันก็ไม่ได้เปรียบ
จะเดินยังไง
หมึกเหลือสองครับ เหลือสองแต่สองเหมือนกัน หมึกเข้ามาปุ๊บ เปลี่ยน พี่พลต้องซัดแล้วครับลุง พี่พลต้องกล่อมแล้วครับลุงนี้ จะกล่อมได้หรือไม่ปล่อยมาปึ้งโอ้โหเฉียครับลูก ป๊อกจะแก่
เยอะเลย
ป๊อกจะเข้าคุ้ม เสียหนึ่งแล้ว โอ้ยมันระยะดีจังเลย จะเข้าแต้มสองนะครับตอนนี้ แต้มสองได้หรือไม่ไม่ได้ได้แต้มเดียว โอ้พระหลามเข้าดีเนี่ย ดูพี่น้องเข้ามา พี่น้องเข้ามา เปลี่ยนนะครับ ลูกเปตองมันก็กลมๆมันของไม่แน่นะครับบางทีดูเป็นต่อมันก็ไม่ใช่อ่ะ นี่ก็โอเพ่นมาเยอะแล้ว ไก่จะเดินมาหาทำเลตีครับ
ชม
<laughs> ดูพี่ไก่จะตีครับ นี่คือหงายมือตี เต็มตัว ปัง เรียบร้อย
เข้าทางไหนป้าทางนี้นะ
ดูพี่น้องนะจะเข้ามาปลาหลามก็เข้าดีนะครับอยู่ในโซนนะ โอ้พี่น้องเข้าดีสองลูกเปลี่ยนหมดเลย ดูพี่ไก่จะตีอีกลูกหนึ่งครับ หงายมือตีคนเดียวในสนามนะครับ เตรียมตัวดูครับ ปึ้งโอ้ยไม่จอดครับ เต็มเม็ดเต็มเม็ดนะ
เมืองทอง ทีมที่สองครับส่งตัวแทนมาด้วยครับเมืองทองทีมที่สอง
ดูนะครับป๊อกจะเข้านี่ก็เข้าไปต้องแบบหนึบนั่น ชุบไม่ถึงครับแพ้สองเลย ตีลูกข้าง ไปซัด ดูซ้ายซ้ายครับลอยลูกมาป๊อกจอดไม่จอดครับ โอ้ทีนี้เข้ายากแล้วครับขวาง หนุ่มหมึกจะเข้ามาเข้ายังไง เข้าจริงๆอ่ะ เขาจะเข้าอ้อม ขึ้นมาแซงชนะ โอ้ไม่ถึงครับ
โอ้โห
<laughs>
เอาเนี้ยถ้ามันโดนนะทิ้งสามลูก ผมก็ปัดเรื่องที่ว่าตกที่ก็เดิน
ดูหมึกจะเข้ามาอีกลูกหนึ่งครับ หมึกเข้ามาแทงครับ
อ้าวสองแล้วมั้งนะ
แต้มเดียวอยู่ <laughs> จะเข้าลูก สองครับ ลูกที่หนึ่งลูกต่อครับโอ้โหนี่ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเชือดเชือดนะ
ดูนะทั้งทีมเนี่ย
ตกอยู่แบบอยู่เหนิบทั้งคู่เลย <laughs> ดูพี่น้องไง ยบ เดี๋ยวจันมากินนะ อ้าวดูปลาหลามเข้ามาครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวป้าแกโยนออกนะ ไปลูกไปลูก เฮียนะ ข้ามไป
หมึกเข้าครับลูกนี้ดูนะครับ นี่เข้าไปต้องดีจะแทงโอ้โห เกี่ยวมากินครับ ดูนะครับ เดี๋ยว ดูลูกตีลูกนี้ ตีซ้ายลอยมาโอ้ย
ตีไป
ข้ามสนามไปแล้วครับ
ตีไปตีไปนิดเดียว
ดูพี่บนตีใหม่อีกลูกนะครับ เตรียมลอยลูกมา ติดเลยไม่ติดครับเคกหัว ดูพี่ไก่เข้าครับ เดี๋ยวลูกมาอ๋อเปลี่ยนเลย แรงไปนิดหนึ่ง ดูป๊อกจะเข้าแต้ม2ครับ2แต้ม อุ้ยเหลืออีกลูกหนึ่งข้อ3มันจะเป็น6หรือว่าครับ6-2โอ้สวยด้วย ดูต่อครับพี่น้องจะขึ้นคะแนนนำ6-2แล้วนะครับ ทีมนครรังสิตเจอกับป๋าชู3ปลาลามขึ้นมาโอ้ปลาลามไม่ถึงครับ นิดเดียว ลูกนี้กะแรงนะครับโอ้ ขาดหน่อยหนึ่งหรือเปล่าหรือเปลี่ยนไม่แน่ใจ พี่ไก่เดินเข้าวงไปแล้วนะ เดี๋ยวดูพี่ไก่จะตีลูกนี้ครับหงายมือตีลูกเดียวยอยป๊อกอุ้ยจอดครับ สุดยอด <laughs> ตีงามตีงาม ดูพี่ไก่อย่าตีหงายมือตี ป๊อก ตายครับ นักกีฬาก็บอกไม่ตายผมแหกปากไปแล้วว่าตายครับเดี๋ยวก็โต๊ะ <laughs>
อย่าไปตีจอดนะแค่โดนพอนะ
ทีมเดียวกันเขาบอกว่าไม่ต้องตีจอดนะจะดูเขาจะเชื่อไหมเขาจะเชื่อไหม เขาไม่เชื่อจริงๆเนี่ย เขาเชื่อครับไม่จอดนะ <laughs> หมึกเหลือ2เหลือคนละ2ลูกนะครับตอนนี้
โอ้ว่าไปนาน
ดูหมึกจะเข้าครับลุง หมึกเข้าไปต้องดีนะครับดีนะครับ
เมาไว้ก่อน เอาโดนไว้ก่อนเราเสียแต้มน้อยก่อน
จะให้ดูพี่พลเตรียม
สวยงาม
จอดโอ้โหจริงๆด้วยนะ ตีลูกนี้เขี่ยเอาแก่นไม่กิน3แต้ม3แต้มจริงอ่ะ
เขาอยู่ข้างล่างผมรักเป้าขึ้น5เฟรมเลยนะ
จริงนะ
โอ้ยป๊อกก็ตีแก่นออกเนี่ยพอลูกนี้มาเป็นที่สอง ได้ไหมพี่
ดูหมึกจะเข้าคุมครับจิ้มเลยเป็นไง นี่ก็เข้าไปตองดี สุดยอดครับ
เหมือนที่ผมบอกไง
ดูนะครับป๊อกจะ ใส่ ป๊อกโอ้โห ได้3แต้ม ดูนะครับปลาลำจะเข้ามาเปลี่ยนเอา ไม่เปลี่ยนครับ เรียกว่าเปลี่ยน แล้วยืนในสนามไม่ได้แล้วเอาปลาลำเข้ามาเปลี่ยนโอ้ เหวี่ยงมาเต็มที่ลูก คะแนน9-2นะครับตอนนี้ อีกฝั่งต้องการ9อีกฝั่งต้องการ2ครับ
เองคนสร้างปัญหาลูกนี้
ดูหมึกเข้านะฮะ หมึกเข้าไปตองดีครับ หมึกเข้ามาเปลี่ยน มายังครับแทงปลาหลามดูหมึกจะแทงลูกนี้ ไม่ลูกตัวเองก็ลูกปลาหลามครับ เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนจริงๆด้วยข้างบน ดูป๊อกจะแพงฤทธิ์แล้วครับ ป๊อก
โอ้ยติดมือไหม
ไม่ถึงป๊อกไม่ถึงครับ
เฮ้ยมึงโยนใส่เลยช้าๆ
ก็ไม่แรงอะ
<laughs> ดูป๊อกจะใส่ใหม่นะครับ
ออกสนาม
โอ้ยหนักกว่าเดิม2แต้ม
ไอ้ลูกไม่ตรงไอ้ลูกเบาตรง
นี่ดูมุมข้าง
ไม่เป็นไรเราตีเกมไง
ดูบนตีครับลูกนี้
เฮ้ยโดนว่ะ
ปึ้ง
เฮ้ยเปลี่ยน
ตาย
สมแล้วชิดซื้อตัวมาให้
เข้าครับ
ตีไม่เข้าหรอก
เอาเลยครับ
ไม่เปิด หน้าได้
เหลือหนึ่ง
บอกแล้วตีก็เอากูตีเกมดีกว่า
ตีเปลี่ยนอยู่
ดูพี่ไก่ตีครับลูก ปึ้ง
ตีเกมตีเกม
ตีผล
หัวสนามระวังนะจ๊ะ
ดูที่ลูกนะครับถ้าตีโดนเกม ดูครับ
สวยงาม
ป๊อกไม่โดนไม่เกมครับสวยครับ10 แต้มแล้วนะครับอีกทีมนครรังสิตว่าจะทำเกมได้มาลากแก่นมาต่อแล้วปลาหลามก็เอามั่งครับ แต่ว่าลูกออกครับ ดูปลาหลามเอาอีกลูก เปลี่ยน ปลาหลามเข้ามา
ถึงเลยป้าขึ้นเนิน
ดูพี่น้องเข้ามา
ไม่เป็นไรครับเรา
ไม่ถึง ป๊อกจะดรอปมานะครับ โหนมา ชุบไม่ถึงไกลมาก อันนี้ก็ไม่ได้แล้วพี่พลต้องแก้แล้วดูพี่พลจะแก้นะครับ ป๊อกไม่ถึง ยังแพ้ปลาลำอยู่
ไม่เป็นไรแล้วเปลี่ยนคุ้มมีลูกเดียวแล้วเสียด้านเดียวแล้ว
วนเข้ามาโอ้แพ้ปลาหลำหมดเลย
ไม่โดนแล้ว
แล้วครับทีนี้ ไม่โผล่เหมือนกันฮะ
สองไม่เหรอ
มาไลฟ์สดอะไร เสียน้อยแล้วครับอีกฝั่งก็เข้าหลุดนะ
ทำอะไรก็ไม่รู้
ดู ดูนะครับหมึกจะเข้ามา ทำแต้ม2กะแทงตัวเอง แทงได้ด้วย มันแพ้ลูกโน้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูพี่ไก่เข้ามา ชุบพี่ไก่เข้ามาที่หนึ่งเลย โอ้3-4แล้วครับตอนนี้5แต้ม เขาให้หรือเปล่าไม่รู้ครับผมเข้ามาแล้วครับลูกแรกครับ รอบนี้น่าจะมีการเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจเกมได้ทั้งคู่อยู่นะครับ เปตองมันไม่แน่ พี่น้องหลุดนะ ดูพี่น้องเข้ามาอีกลูกนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนแน่รัศมีอย่างเงี้ย
มาหลามมาชนอีกนะชนก็ติดแกน แกเข้าแรง แกเข้าแรงนะแต่ตอน
เดี๋ยวปลาหลามเข้ามาโอ้ยและเข้าแรงจริงด้วยลูกนี้ เข้ากะชนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูฝีมือพี่ไก่จะซับแล้ว หายมือตี ถ้าจอดมาเป็นเรื่อง จอดมาเป็นเรื่องครับไม่จอดครับโดนเต็มเม็ด มาดูป๊อกจะเข้านะครับตอนนี้ ป๊อกเข้าแจ้นะฮะ เปลี่ยนครับ พี่ไก่ต้องตีเพราะมันเต็มเกมนะ ตีซ้าย ตีหงายมือตีครับพี่ไก่ ต้มโอ้ยังอยู่ไม่ตายครับมันหวานมันหวาน ดูหมึกจะแก้ครับ
ปิดมือดูการสองลูก
ดูหมึกจะเข้าครับ ไม่ถึงครับ
เฮ้ยได้เล่นรอบสองแล้ว สวัสดีครับ เอาทิ้งพันได้ไง พันไปไหนนะ
หมึกต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อจะลุ้นต่อ ดูนะครับลูกนี้เข้ามา ชุบ
ยังอยากให้กูเหนื่อย
ดูนะครับ ลูกนี้เขาจะตีเกมผมไม่กล้ายืนข้างหัว
ไปนะไอ้สัตว์เอาอยู่เนี่ย
เพราะว่าตีถูกก็คือจะเกมทันทีดูนะครับผมให้ดูด้านข้าง
ไม่เป็นไร
ปอกยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรเหมือนเดิมไปเลย กลางเหลือไปจอด วัดดี
โอ้โห ดูด้านข้างนะครับว่าเดี๋ยวมันจะกวนเขาเดินยืนหัวไม่ได้ ป๊อกถ้าป๊อกโดนเกมเอ้าไม่ได้แต้ม ลามเข้ามา ถือว่าห่างนะครับลูกนี้ ดูพี่น้องเข้ามา พี่น้องจะเข้าดีขนาดไหน เปลี่ยนนะครับมันเป็นลูกเกมนะครับลุง จะเกมหลายรอบแล้วไม่เกมจะดูรอบนี้จะเกมได้บ่
ผมบอกแล้วแค่ตีโดน
พลามาโอ้ยละแกนโอ้ย ตบมือให้เลย <laughs> สุดยอดเลยได้สองเฉย <laughs> สุดยอดสุดยอด
ช้าๆใจเย็น นี่ก็ โดนอย่างเดียว
ดูพี่พลเตรียม ดูนะครับพี่พลไปมา ป๊อก ยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ
ป้าตี
ลูกนี้ตียากนะครับสำหรับมือใช้
ตีให้โดนพอนะพล โดนแล้วเข้ายากแล้ว แค่โดนพอแค่โดนพอ
เพราะว่าลูกหน้าบังต้องลอยข้ามหัวมาเฉือนๆนะ ปังโอ้โห
แค่นี้ก็พอใจแล้ว
สุดยอด
แต่ตอนมันขึ้นไงมันเก่งนะ
หมึกจะเข้ามาครับลูกนี้ หมึกลอยมา ไม่ถึงครับ พี่ไก่ จะตีไง ดูนะครับ ตีลูกครับไม่ตีจัน ไก่ป้องเชียร์ครับเชียร์เชียร์เชียร์ ไม่เป็นไร <laughs>
เอาป้า
ถ้าโดนรับผิดชอบเอง ขวางทางเขาเองนี่
ช้านะป้าไม่รีบใจเย็น
ดูพี่น้องเขา เราเนี่ย ชุบ ออกนะ อ้าวไม่แน่ฮะ ชะไม่แน่ไม่แน่อีกแล้วไม่แน่อีกแล้ว ป๊อกเหลือ2ครับหมึกเหลือ1ฮะ ถ้าป๊อกเปลี่ยนได้เปรียบ ป๊อก จะได้ดูหมึกตีจริงๆด้วย อ้าวดูหมึกตีครับ เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวน้องมันระแวง
ก็แค่แลกไปแล้วตกนี่เดี๋ยวไม่น่าวิ่งไปนู่นเลยนะ
ดูนะครับดูหมึกจะตีลูกนี้
เปลี่ยนลูกแรกกับเกมนะ
ตีผิดเกมนะครับลูกนี้
เกมแล้ว
โอ้ยไม่ถูกครับคนละด้านนะเป็นนั้นว่า
ไอ้เหี้ย
ทีมนครรังสิตชนะทีม ผู้พันชู3ไปแล้วนะครับเข้ารอบ ต่อ
เข้าออกสองลูก
สายนี้ได้2ทีมเข้ารอบแล้วนะครับก็คือนครรังสิตกับทีม99สระบุรีนะครับ